ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ไหมคะ โอเคสองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรา Last Idol Unit Someday สวัสดีค่ะ ขนมหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ หยดน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เลมี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
อ่ะ หนูว่าหลาย ๆ คนที่นี่อาจจะยังไม่รู้จัก Last Idol ใช่ไหมคะฉะนั้นหนูขอเล่าก่อนเลยว่ากว่าจะมาเป็นพวกเราทั้ง
ค่ะ
หก คนได้เนี่ย พวกเราได้ผ่านอะไรที่ยากลำบากมามากเลย นั่นก็คือการแข่งขันในรายการ
ใช่
Last Idol Thailand ค่ะ ซึ่งเป็นรายการ Survival Audition จากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ produce โดยคุณนากิโมโตะยาสุชินะคะ
ใช่แล้ว
แล้วเรามีทั้งหมด หก unit ค่ะทุกคน ใช่ค่ะ โดยจะมี unit หลักนะคะ ชื่อ unit ว่า Protea ค่ะ แล้วก็ unit รองนะคะ มีทั้งหมด ห้า unit เริ่มต้นด้วยเอกาโอะค่ะ
ต่อมาด้วย Someday ค่ะ
โฮชิโซระซิสเตอร์ค่ะ
อาโซลาทีเชอร์
อาโอโซโตทีเชอร์ค่ะ
แล้วก็ unit พิเศษนะคะที่มาจากแรงเชียร์แรงโหวตของแฟนๆเลยคือ Postman ค่ะ เรื่องเพลงวันนี้นะคะ
อ่ะ
เพลงของเราเราจะมาแสดงเพลง
ใช่ Again and again ค่ะ ก็คือเพลงของเรานะคะ ความหมายของเพลงอ่ะมาพูดถึงความหมายเพลงกันก่อน
ค่ะ
ความหมายเพลงของเราเนี่ยเป็นการให้กำลังใจล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นให้กำลังใจทั้งตัวเราเอง หรือให้กำลังใจทั้งทุกๆ คนที่มาฟังเพลงนี้นะคะ หนูเชื่อว่าใครที่ผ่านมาฟังเพลงนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มากก็น้อยนะคะ จะต้องได้รับกำลังใจพลังบวกจากพวกเราไปแน่นอนค่ะ
ใช่
แล้วก่อนที่จะไปฟังเพลงของพวกเรานะคะ วันนี้หนูอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยเต้นตามเพลงท่อนฮุกของพวกเรานะคะ คือวิธีการทุกคนนะคะ ไม่ยากท่านี้ไม่ยากเลยก็คือ
เบาๆ ค่ะเบา
ยกนิ้วก้อยขึ้นมาชูนิ้วก้อยขึ้นมาสองข้างนะคะแล้วก็แตะกันเบาๆเสร็จปุ๊บหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้ยสวยมากเพราะทุกคนทำพร้อมกันแล้ว
อ่ะนิ้วก้อย อ่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเต้นตามกันด้วยนะคะ
ใช่ทำทำประมาณสามครั้งอ่า
ๆใช่ ตอนท่อนที่เราทำนะคะ งั้นเราช้าไม่รอ
รอไหมล่ะ
ช้า ช้ารอช้าไม่
ไม่รอช้า
อ้าวโอเค เราไปกันเลยไหม เข้าที่ระวัง ไป
อย่าลืมเต้นนะคะ
คงจะมีสักวันไม่ทันได้ระวังหัวใจ ความช้ำก็เลยในใจจู่โจมเข้ามาทำร้ายวันนี้ตั้งใจเอาไว้ อาจไม่ได้ดังใจต้องการ แต่ตอนเช้าที่ใจดียังกลับมีคน ฉันลงต้องเจอเรื่องราวมากมาย อาจมี
วันนี้ที่เธอเป็นคนอาจรอแค่บางคนเข้ามา
คนที่คอยยิ้มให้เธออยู่ไม่ไกล เชื่อ
ฉันที่เฝ้า
แทนตัวฉันไม่เคยกังวล ยังคอยอยู่ข้างกันให้เธอเคียงข้างกับฉัน เปลี่ยนคืนวันให้วุ่นด้วยความรัก จะล้มสักเท่าไรก็ลุกขึ้นมาใหม่ ความเจ็บจะทำให้เธอ มีแรงที่จะเรียนรู้เข้าใจความหมาย ไม่มีสิ่งใดเกินใจจะฝ่าถ้าเธอยังมีศรัทธาข้างในหัวใจ จะร้องไห้เท่าไรกี่น้ำตาที่ไหลแค่เช็ดมันก็พอ อย่าปล่อยให้มันทำร้ายหัวใจเธอจากวันนี้ ก็จงมั่นใจพายุจะพัดผ่านเสมอ ก่อนเธอนั้นได้เริ่มใหม่ ภายในใจคนเรานั้นมีสิ่งหนึ่งคล้ายกัน ที่คอยเป็นกำบังในวันที่โดนทำร้าย ไม่ว่าต้องเจออะไรจะเคียงข้างจะคอยป้องกัน และสิ่งนั้นไม่มีวันจะทิ้งเธอ ยังมีความรักที่ให้กันได้เสมอแค่เธอมองไปตรงนั้นความรักไม่เคยจะหายไปไหน และยังมีเพื่อนเธอที่คอยอยู่ข้างกัน จะเติมเต็มและสอนด้วยความรัก จะแพ้มาเมื่อไรผิดหวังสักเท่าไร ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็ต้องกลับมาและเริ่มต้นใหม่ที่ตรงนี้ ใครความรักไม่เดินทางและมองขึ้นไปยังทำที่ขอบฟ้าไกลจะล้มมาเท่าไรก็ลุกไปเท่า ถ้าพร้อมจะเริ่มใหม่ความเจ็บจะเปลี่ยนสิ่งนั้นเป็นแรงผลักดัน ถ้าเธอมั่นใจจากนี้จะไม่มีสิ่งไหน ทำร้ายตัวเธอได้เลย อาจดูช้าไม่เหมือนฉันกับใครๆไม่เป็นไร แค่หยุดทำตามฝันและเธอไม่หวั่นไหว ถ้าหัวใจไม่ยอมแพ้ จุดหมายจะเป็นวันนั้นของเธอ จะล้มสักเท่าไรก็จะลุกขึ้นมาใหม่ตราบที่วันเวลา